วจีสุจริต และภัยแห่งวจีทุจริต การครองตนให้พ้นจากคมมีดในปาก ในบรรดาองค์ประกอบของการกระทำที่มนุษย์กระทำต่อกันนั้น การกระทำทางวาจา หรือที่เรียกว่าวจีกรรม นับเป็นดาบสองคมที่มีอานุภาพมหาศาล ยิ่งกว่าศาสตราวุธใด ๆ ในโลก เพราะแม้ว่าร่างกายจะบอบช้ำจากคมมีดหรือไม้ท่อน ร่างกายนั้นยอมได้รับการเยียวยารักษาให้หายได้ตามกาลเวลา แต่บาดแผลที่เกิดจากคำพูด การเสียดสี การด่าทอ หรือการทำร้ายจิตใจด้วยวาจานั้น มักจะฝังลึกรากลงไปในความทรงจำ กัดกินความรู้สึก และทำลายสัมพันธภาพที่สั่งสมมายาวนาน ให้พังทลายลงได้ในชั่วพริบตา พระพุทธองค์จึงทรงให้ความสำคัญอย่างยิ่งกับการสำรวมวาจา ทรงเปรียบเทียบว่า คนเรานั้นเกิดมาพร้อมกับขวานในปาก หากใช้ไม่เป็น ขวานนั้นย่อมสับปากของตนเอง และทำลายผู้อื่นให้ย่อยยับลงได้ เมื่อพิจารณาตามหลักธรรมในพระพุทธศาสนา วาจานั้นเป็นผลสืบเนื่องมาจากจิต ดังพุทธภาษิตที่ว่า มโนปุพพังคมาธรรมา ธรรมทั้งหลายมีใจเป็นหัวหน้า มีใจเป็นประธาน สำเร็จด้วยใจ หากใจมีโทษประทุษร้ายแล้ว การพูดย่อมเป็นไปเพื่อเบียดเบียน หากใจผ่องใสแล้ว การพูดย่อมเป็นไปเพื่อสันติสุข การที่บุคคลหนึ่งจะเปล่งวาจาที่ไม่ดี หยาบคาย หรือเสียดแทงผู้อื่นออกมาได้นั้น ย่อมต้องเริ่มจากการปรุงแต่งภายในจิตใจที่ประกอบไปด้วยกิเลสเสียก่อน โดยเฉพาะโทสะคือความโกรธ และโมหะคือความหลง
การใช้วาจาไม่ดีกับผู้อื่นนั้น จัดเป็นวจีทุจริต หรือการประพฤติชั่วทางวาจา ซึ่งพระพุทธเจ้าได้ทรงจำแนกโทษและความเศร้าหมองของวาจาไว้สี่ประการ ได้แก่ มุสาวาท พูดเท็จ ปิสุนาวาจา พูดส่อเสียด ผรุสวาจา พูดคำหยาบ และสัมพัปปลาปะ พูดเพ้อเจ้อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งผรุสวาจา หรือการพูดคำหยาบและวาจาที่ประกอบด้วยโทสะนั้น เป็นสิ่งที่สร้างกรรมหนักและเห็นผลได้ทันตาที่สุด การใช้วาจาไม่ดีนี้ ไม่ได้จำกัดอยู่เพียงแค่คำด่าทอที่หยาบคายตามพจนานุกรมเท่านั้น แต่ยังรวมถึงคำพูดประชดประชัน คำพูดกระแทกกระทัน คำพูดที่เจตนาให้ผู้อื่นเจ็บช้ำน้ำใจ คำพูดที่กดข่มดูถูก หรือแม้แต่คำพูดที่สุภาพ แต่แฝงไปด้วยเจตนาที่มุ่งร้าย ทั้งหมดนี้ล้วนจัดเป็นวาจาที่มีโทษทั้งสิ้น สาเหตุหลักที่ทำให้มนุษย์ใช้วาจาเชื่อเฉือนกันนั้น เกิดจากการขาดสติในการระลึกรู้เท่าทันอารมณ์ เมื่อผัสสะมากระทบ ไม่ว่าจะเป็นคำพูดของคนอื่น การกระทำที่ไม่ถูกใจ หรือสถานการณ์ที่บีบคั้น จิตที่ขาดสติจะปรุงแต่งเป็นความโกรธ ความไม่พอใจ ไฟแห่งโทสะนี้เมื่อเกิดขึ้นแล้ว ย่อมต้องการทางระบายออก และทางระบายที่ง่ายที่สุด รวดเร็วที่สุด ก็คือทางปาก เมื่อไฟแห่งความโกรธพุ่งออกมาเป็นคำพูด มันจึงเปรียบเสมือนการพ่นไฟใส่ผู้อื่น แต่ผู้พูดหารู้ไม่ว่า ก่อนที่ไฟนั้นจะไปเผาคนอื่น มันได้เผาจิตใจและปากของผู้พูดจนไม่เกรียมไปก่อนแล้ว ลองพิจารณาดูเถิดว่า ในขณะที่เรากำลังตะโกนด่าทอ หรือกล่าววาจาให้ร้ายผู้อื่นนั้น สภาวะร่างกายและจิตใจของเราเป็นเช่นไร หัวใจเต้นแรง ใบหน้าบิดเบี้ยว เลือดลมสูบฉีดด้วยความร้อนรน ความสุข ความสงบในใจมลายหายไปสิ้น นั่นคือวิบากกรรมที่เกิดขึ้นทันทีโดยไม่ต้องรอชาติหน้า นี่คือสภาวะนรกที่เกิดขึ้นในใจ เปรียบเสมือนคนจับก้อนถ่านแดงร้อน เพื่อจะขว้างใส่ผู้อื่น มือของตนย่อมผ่องไหม้ก่อนที่ถ่านนั้นจะไปถึงเป้าหมาย หรือเปรียบเสมือนคนถมน้ำลายรดฟ้า น้ำลายนั้นย่อมตกลงมาใส่หน้าของตนเอง การใช้วาจาไม่ดี จึงเป็นการทำร้ายตนเองก่อนเป็นลำดับแรก ในแง่ของกฎแห่งกรรม หรือกรรมมา การพูดไม่ดีจัดเป็นอกุศลกรรมที่ส่งผลร้ายแรง พระพุทธองค์ตรัสสอนเรื่องความวิบัติของผู้ที่มีวาจาชั่วไว้มากมาย ผลของการชอบด่าทอและพูดจาเสียดสีผู้อื่นนั้น จะทำให้เป็นผู้ที่มีศัตรูมาก ไปที่ไหนก็หาความสงบสุขได้ยาก เพราะวาจาที่หว่านลงไปคือเมล็ดพันธุ์แห่งความเกลียดชัง เมื่อหว่านสิ่งใดย่อมได้รับผลสิ่งนั้น เมื่อเราส่งเสียงด่าทอออกไป โลกย่อมสะท้อนเสียงนั้นกลับมาในรูปแบบของความโกรธแค้น การอาฆาตพยาบาท และการจองเวรไม่สิ้นสุด นอกจากนี้ผลกรรมยังส่งผลให้เป็นผู้ที่มีเสียงแหบแห้ง มีวาจาที่ไม่น่าเชื่อถือ พูดสิ่งใดไปก็ไม่มีใครรับฟัง ไม่มีใครเคารพยำเกรง เพราะความศักดิ์สิทธิ์ของวาจาได้ถูกทำลายลงด้วยโทสะของตนเอง